เราอะมีเพื่อนมาร่วมขบวนการกับเราด้วยเพิ่มอีกหนึ่งคนนอกจากพี่แพท
ผมสูงร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอะประมาณนั้นอะที่ผมสูงนะครับ
อ่า โอ้แต่เขาไม่ติดเหรอ
ใช่เขาไม่ติดเลยผมนั่งผมนั่งผมนั่งได้สบายเลยครับ
แต่ไม่รู้ว่าเราไปถึงอ่ะมันจะเป็นรอบที่ตรงกับเขาแสดงหรือเปล่า
ซื่อ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V Group Visa รายการที่จะพาทุกคนไปซ่ากับ Honda ในทุกๆที่ค่ะ ในวันนี้นะคะ อาจจะแปลกตาหน่อยเพราะเรามาเปิดกันที่สำนักงานใหญ่เลย วันนี้จะพาทุกคนไปไหนดูจากการแต่งตัวใบหน่อยเออแต่งตัวแบบนี้ต้องพาไปวัดแน่นอนพาไปทำบุญขึ้นปีใหม่เอ้ยไม่ใช่ค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูต้นคริสต์มาสกันแต่ว่าไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันเพราะว่า แต่ละที่เนี่ยเขาจัดต้นคริสต์มาสเยอะซะเหลือเกิน ขอไปเลือกที่ก่อนแป๊บหนึ่ง วันนี้นะคะเราเดินทางโดยรถยนต์ City e:HEV RS ค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีน้ำเงิน Obsidian มุกอ่าคลิปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า ไปเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในรถยนต์ City e:HEV RS เรียบร้อยแล้ว ก็คือเราอ่ะมีเพื่อนมาร่วมขบวนการกับเราด้วยเพิ่มอีกหนึ่งคนนอกจากพี่แพทนั่นก็คือแพแดน
ๆจ้าเอ
น้องฟินนั่นเอง
สวัสดีครับขอไปซ่าด้วยคนนะครับบ๊ายบายนะ
น้อง ถูกต้อง ได้ขอไปซ่าเรากำลังหาเพื่อนอยู่เนาะพี่แพทเนาะเพราะเราไปแบบน้องเหงาสองคนบ่อยมากอ่ะให้ฟินทายดีกว่าว่าเนี้ยวันเนี้ยพี่จะพาฟินไปซ่าที่ไหน
อืม
โอเค
เซ็นทรัลเวิลด์
ไม่ถูก
ไม่ถูกล่ะ
ไม่ถูก
เมืองทองอ่ะ
ไม่ถูก
งั้นก็น่าจะ
ไม่ถูก
สยามเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ถูก
สยามพารากอนล่ะ
เฮ้ย รู้ได้ไงรู้เหมือนพี่บอกเลยนะ
อือหือ
แน่นอน ถ้าสมมติเทศกาลแบบเนี้ย เทศกาลคริสต์มาสแบบเนี้ย เราจะไม่พลาดที่จะไปจุดใจกลางเมืองได้ยังไง ต้องบอกว่าสยามพารากอนปีนี้เขาจัดแบบว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาในคอนเซปต์ของสยาม Smiley Celebration Infinite Happiness อ่าก็คือเขาจะมีจัดแสดงโชว์ด้วยนะ เป็นขบวนพาเหรดแต่ว่ามาทีละรอบทีละรอบ คือส่งตรงมาจากต่างประเทศเลยนะ ก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ฝรั่งเศส น่าสนใจไหม
สุดๆสุด
เออ น่าสนนะ แต่ไม่รู้ว่าเราไปถึงอ่ะ มันจะเป็นรอบที่ตรงกับเขาแสดงหรือเปล่า และนอกจากที่จะมีโชว์แบบเนี้ยนะ เขาก็จะมีมุมถ่ายรูป เป็นน้องบอลลูนยักษ์ที่เป็นแบบให้แสดงความอมยิ้ม เออ ส่งความสุขท้ายปี
ๆอื้อหือต้องไปถ่ายสักที
ใช่ ก็เลยจะพาน้องฟินนี่แหละไปซ่า แต่ว่าก่อนจะไปอ่ะ สงสัยนิดนึง คันนี้คือ City e:HEV ถูกปะ
ใช่
แล้วตัว E มันคือย่อมาจากไฟฟ้าหรือเปล่า
ก็เป็นกลุ่มรถอ่าไฟฟ้าของ Honda
อืม
ก็จะมี e เทคโนโลยีนี่แหละ
อือฮึ
อืมก็จะมีทั้งอ่าไฮบริดอ่ามีทั้ง
อืม
อี วี เลยก็มี Plug-in Hybrid ก็มี
อ่าฮะ
หรือว่า Fuel Cell ก็มี
อืม
อ่า เอฟ ซี อี วี อ่าก็จะมี
อือไปก่อนนะ แต่ไม่รู้
อ่า
อื
ถ้าคันนี้จะเป็น e:HEV ก็คือเป็นอยู่ในกลุ่มไฮบริด
ม อืม อ๋อ
อืม
แล้วไอ้ตรงหน้าปัดอะที่มันเป็นเหมือนอะไรสูบเข้าสูบออกนี่มันคืออะไรพี่แบ๊ก
อ่า หน้าปัดหน้านี้
อืมใช่
อ่าถ้าหน้านี้เนี่ยเป็นอ่าการแสดงการทำงานของระบบไฮบริด
อ่าฮะ
อ่าก็จะบอกสถานะว่าตอนนี้อ่าการทำงานของระบบไฮบริดเป็นยังไง ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่
อืม อือฮึ
ใช้พลังงานจากเครื่องยนต์ หรือว่าชาร์จแบตอยู่อ่าก็จะอ่าบอกสถานะมาโดยมันจะมีอ่าตัวพลังงานอยู่สองสีอ่าเส้นพลังงานอยู่สองสี
อืม อ่าสีน้ำเงินกับสีเขียวใช่ไหม
ใช่ สีน้ำเงินสีเขียว ถ้าเป็นสีน้ำเงินแปลว่าใช้พลังงานอ่าสีน้ำเงินออกจากแบตเตอรี่
อือฮึ
ไปที่ล้อแบบนี้ก็จะเป็นใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไปที่ล้อ
อ่าฮะ
ถ้าเครื่องยนต์ติดขึ้นมาก็จะมีสีน้ำเงินออกจากตัวเครื่องยนต์อ่าหมุนไปที่ล้ออ่าก็สีน้ำเงินคือใช้พลังงาน ส่วนถ้าเมื่อไหร่ที่เราเหยียบเบรกอ่าชะลอความเร็ว จะเป็นสีเขียว
อ๋อ
อ่าก็จะชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่
อ่าฮะ
อ่าฉะนั้นคันนี้ตัวระบบ e:HEV มันสามารถเก็บพลังงานจลน์กลับเข้าไปเป็นแบตเตอรี่ได้เป็นพลังงานต่อไปได้
อือฮึ
ทำให้ประหยัดมากขึ้นอ่าแล้วก็นอกจากนี้การทำงานของระบบไฮบริดของ Honda เนี่ย
อืม
อาจจะว่ามันมีพิเศษเพราะมันมีสามโหมด
อ๋อเอาแล้วที่อื่นนะเขาไม่เหมือนกันเหรอ
อ่า ที่อื่นปกติจะมีสองโหมด จะมี
อ๋อ
อี วี โหมดก็คือใช้อ่าแบตเตอรี่หมุนมอเตอร์ไฟฟ้ากับ Hybrid Mode ก็คือเครื่องยนต์มาช่วยปั่นกระแสไฟอ่าแต่ของ
อือฮึ
Honda จะเพิ่ม Engine Mode ขึ้นมาด้วยอ่า Engine Mode อันนี้ทำงานที่ความเร็วสูงคงที่
อืม
อ่าก็คือในจังหวะที่เป็น Engine Mode เนี่ยทำงานที่ความเร็วสูงคงที่รักษาความเร็วอ่าโดยใช้เครื่องยนต์ต่อกับเกียร์หมุนล้อโดยตรงเลย
อ
อ่าไม่ต้องผ่านตัวมอเตอร์อ่าทำให้อ่าการประหยัดอ่าการขับขี่เนี่ยประหยัดมันมากขึ้นในทริปนั้นๆ
ืม
อ่าอย่างเช่นเราปั่นจักรยานอย่างเงี้ย
อือฮึ
อ่าจังหวะที่เราเริ่มปั่นออกไปอะไรเงี้ยต้องใช้แรงเยอะใช่ไหมที่เราเพิ่มความเร็วเลยไหมแต่ว่าจังหวะที่ความเร็วมันสูงได้ที่แล้วเราแค่ปั่นรักษาความเร็วเนี่ยเราใช้แรงน้อยอ่าก็เหมือนกับการทำงานของ Engine Mode ในจังหวะนั้นก็คือถ้ารถมีความเร็วอยู่แล้วเราแค่รักษาความเร็วในระดับนั้นไว้ใช้เครื่องยนต์มาหมุนล้อโดยตรงจะประหยัดกว่าใช้มอเตอร์เพราะมอเตอร์ถ้าหมุนรอบความเร็วสูงเนี่ยมอเตอร์ก็จะกินไฟฟ้าเยอะเหมือนกัน
อันนี้ก็คือในส่วนของไฮบริด
ใช่ครับ
โอเคจบไปแล้วของไฮบริดก็เดี๋ยวเราไปซ่ากันที่ต้นคริสต์มาสที่สยามพารากอนกันเลยเนาะน้องฟินโอเคไหม
ไปเลยครับพี่ลุยเลยครับ
ไปเลย
let's go
เป็นยังไงกันบ้างทุกคน นี่แถมเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะ ใกล้แค่นี้จะไม่ไปได้ยังไงก็คือเดินบนสกายวอล์กนะคะ ประมาณไม่ถึงโลเนาะ แล้วก็บอกเลยว่าคอนเซปต์ในงานนี้ของเขาก็คือ Embracing Happiness สองพันยี่สิบสาม คือขนเหล่า LINE Friends แบบยกทัพความน่ารักมาไว้ที่นี่เลย แล้วก็ต้นคริสต์มาสที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็คือสูง สี่สิบ เมตร จะไม่มาได้ยังไงก็เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆด้วย อ่ะแล้วฟินเป็นยังไงอะนั่ง City e:HEV RS คันนี้เป็นไงวันเนี้ย
โอ้ก็คือ รู้สึกตอนแรกรู้สึกปวดขานะครับรู้สึกแบบเมื่อยขาแต่ว่าพอได้กลับบ้านหรือว่ากลับมานั่งรถอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
พื้นที่ข้างหลังมันกว้างมันทำให้ผมรู้เหยียดขาได้สบายเลยนะครับ
ไม่ติดเหรอ
ผม
ฟินสูงนะ
ไม่ติดเลยนะผมไม่ติดเลยนะผมสูงร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอะประมาณนั้นอะที่ผมสูงนะครับ
เออ เออ แต่เขาไม่ติดเหรอ
ใช่เขาไม่ติดเลยผมนั่งผมนั่งผมนั่งได้สบายเลยครับแล้วก็เหยียดขาได้สบายเลยข้างข้างหลังก็มีแอร์นะครับแบบคอยช่วยแบบว่าปรับอากาศข้างหลังให้โอเคขึ้นนะครับ
อืมอืม อืม
พี่แพทครับ ไอผมอยากรู้ว่าไอช่องแอร์ข้างหลังนี่มันทำอะไรได้เหรอครับพี่มันเปิดยังไงครับ
ไอช่องด้านข้างๆประตูเหรอ
ใช่ครับช่องข้างหลังข้างประตูข้างขวาตรงประตูอะครับ
อ๋อ อันนั้นไม่ใช่ช่องแอร์
อ้าวไม่ใช่ช่องแอร์เหรอครับ
ใช่ อันนั้นจะเป็นช่องรับความเย็นจากภายนอกโดยสารไประบายความร้อนตัวแบตเตอรี่ไฮบริด อ่ามีข้อแนะนำนะ
อืม
อย่าเอาอะไรไปปิดบังตัวช่องนี้ไว้นะ เปิดโล่งๆไว้ให้ อากาศมันเข้าไประบายความร้อนตัวแบตเตอรี่ไฮบริดได้ดี
อ๋ออย่างนี้เองครับผม
หายสงสัยยังฟิน
หายสงสัยแล้วตอนแรกก็คิดว่าเป็นช่องแอร์
โอ้ยไม่ใช่หรอก ถ้าสมมติใครสงสัยอะไรนะคะ ในจุดไหนรุ่นไหนคันไหนอะไรอย่างเงี้ย สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเราได้เลย เดี๋ยวเราจะไขข้อสงสัยให้ทุกท่าน และถ้าใครมีสถานที่ดีๆแนะนำแบบนี้ หรืออยากให้เราไปซ่าที่ไหน เอา Honda รุ่นอะไรไปซ่าก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เหมือนกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆเราด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันปีหน้าทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Merry Christmas และ Happy New Year นะคะทุกคนขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอย support วีกรุ๊ปฮอนด้าของเราเสมอมาและก็เสมอไปนะคะปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงแบบง่ายๆฉลุยฉลุยเลยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ บ๊ายบาย